เอ่อเราจะมารีวิว เอ่อถือไว้ก่อนเนาะ ชุด ฉีดน้ำบูมสเปรย์สะพายแบบถังนะครับ ตัวนี้กำลังโวลต์อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบแปด โวลต์ ถือว่ากำลังแรงมากเลยทีเดียวนะครับ ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงนี่ครับ ส่วนก้านก้านนี้เรา เราเอามาจากเอ่อแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ ถังพ่นยาของเรานะครับคือไม่ต้องแปลงอะไรมากครับแค่มีตัวต่อ แล้วก็ หมุน เกลียวเข้าไปได้ได้เลยนะครับ อันนี้ หัวแฉกนะครับหัวแฉกที่ถังพ่นยาของเรานะครับ เมื่อก่อน คลิปก่อนหน้านั้นเนี่ยผม รีวิวไปอ่าเป็น หัวฝักบัวเขาเรียกว่าหัวฝักบัวครับ ชมนะครับ แรงครับแรงแรงมากเลย หญ้านี่ชื้นชื้น ถือว่าใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับผมลองแล้ว แบตเตอรี่ก้อนหนึ่งอยู่ครึ่งวัน เพราะว่า เราซื้อตามเพจมันจะมีถือหนึ่งแถมหนึ่งอยู่แล้วแบตเตอรี่ใช่ไหมครับอ่า วันหนึ่งก็ได้สองก้อนพอดีสิบสิบสองแปดสิบสองชั่วโมงแปดชั่วโมงได้ครับ ถือว่าน้ำหนักเบาถังเบา คุณผู้หญิงคุณผู้หญิงก็สามารถสะพายขี่ได้นะครับ อันนี้อันนี้เดิมทีเดิมทีเป็นถัง แบตเตอรี่สิบสองโวลต์แต่เผอิญว่าแบตมันเสื่อมเราเลยมาดัดแปลงเป็น ถังพ่นยาแรงดันสูง นะครับ ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับตัวนี้ถอดง่ายครับคือไม่ต้องยุ่งยากอะไรนี่ครับ เราเสียบให้ดูนะครับ นะ นะออกมาแล้วครับ ถือว่าใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับขอบคุณครับผม